สวัสดีครับทุกคนโอ้เข้าสู่ อี พี ที่หนึ่งเอาตัวรอด โอ้โห ตรงนี้เกิด
มานี่แล้วตามมา
เกิดที่ภูเขาเลย
ตามมานี่แล้ว
ไปแล้ว โอ้ยมีไก่หนึ่งตัวเราฆ่าไก่ก่อนมะ
อย่าเพิ่ง ตามหนูมาก่อน
เลี้ยงไก่ยังไงอะน้องไอ
ตามหนูมาก่อนจี้เร็วๆ จะไปไหมเนี่ยหมู่บ้าน้เนี่ย
โอ อยากจะฆ่าวัวจริงๆไหน
เฮ้ยเจอหมู่บ้าน เจอหมู่บ้าน นี่อยู่ตรงนี้เห็นหนูเสียงชื่อหนู
เฮ้ยหลังคาแล้วไปเร็ว
หาง่ายไง แล้วหนูจะไปขโมยของก่อน
เข้าปุ๊บเจอปั๊บเลย สบายเลยทีเนี้ยเราอะมีมุมีบ้านอยู่แล้วเราอะ
แล้วเราก็มีเตียงแล้วเรามี
มีม้าด้วย
ใช่ หนูจะไปขโมยของหมู่บ้าน พี่หลีนะไม่ขโมยเหรอ
คนละบ้านเลยเดี๋ยวพี่เข้าบ้านใหญ่ก่อนฟุบโอ้ยเข้าร้านห้องอ่านหนังสือก่อน หมู่บ้านนี้น่าอยู่มาก ขโมยอะไรดีนะ เราจะเป็นโจรนี่หว่า อี พี นี้ไม่น่าเอาตัวรอดนะน่าจะเป็นโจร <laughs> หวัดดี
พี่หลิน
ชาวบ้านเข้ามาแล้ว
พี่หลินหนูเจอกางเกงด้วยอ่ะเอากางเกงแล้วก็มีดาบอ่ะ
เอามาด้วย เอามาเลย เราเป็น เราเป็นขโมย
มันมีอีกอันนึงนะ มันมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ ฝั่งเนี้ย
โอ้ บ้านพี่ไม่มีอะไรเลย สักอย่างนึง
พี่หลินอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ย ชาวบ้าน ขอซื้อของหน่อยสิ
พี่หลิน มานี่แล้ว หนู หนู หนูเจอเกาะพี่หลินแล้วอยู่ห้อง้บ้านเนี้ย
โอ ต้องไปหากระดาษ ต้องหาต้นอ้อยมาทำกระดาษ ถึงจะมาแลกเพชรได้อีก ยังไม่เจออาวุธเลยครับ
พี่หลินมานี่ ตามชื่อหนูมาสิ
เดี๋ยวพี่ขอเตียงสักหนึ่งหลังก่อน
อยู่ไหนอะ
นี่ ได้แล้วเตียงหนึ่งอัน
พี่หลิน หนูเจอดาบด้วยอะเจอดาบแล้วก็กางเกงอะ
เดี๋ยวพี่จะไป พี่ต้องเข้าทีละบ้าน
นี่ไงหนูเจอชื่อพี่หลินแล้วพี่หลินมานี่
บ้านนี้ไม่มีอะไรเลย
มานี่ หนูเจอกล่องมานี่ตามหนูมา
ไหน
ตามมา
อุ้ยวัวเยอะมากเลย
ตามหนูมาจิอย่ามัวค่ะของ นะ
ฉันได้เตียงแค่อันเดียวเองเนี่ย
ตามฉันมาตามลงข้างล่างเลย มา มาตามฉันมา
ไหนอีกอะ
นี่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 
ถ้าเธอวิ่งไปวิ่งมาแล้วฉันจะหาเธอเจอไหม
นี่
บ้านนี้เหรอ
บ้านนี้แหละ
อุ้ยเจ้าของบ้านเขาโหดปะเนี่ย
เขาไม่โหดมานี่
<laughs>
เปิดกล่องดู
ไหนอะ ฉันไม่เห็นกล่องเลย
กล่องอยู่ข้างล่างน่ะ
<laughs>
โง่ครับ
เฮ้ย เก็บให้หมด เราอะเก็บให้หมดนี่
มองหน้าไหมอยากโดนตีสักขอซื้อของหน่อย ต้องใช้ถ่านอุ้ย
เราคือ
อยากได้ดาบเนี่ย จะใส่กางเกงก่อน
เราคือแก๊งขโมย เธอเอากางเกงไปแล้วฉันจะใส่อะไร
อะไรมันมีอีกอันนึง
ฉันมีแค่รองเท้า อ๋อกับกางเกง โอเค ใส่แค่นี้แหละ
ไหนคุณอยู่ไหนคุณ
เจอเหล็กครับเจอเหล็กนี่ไง
หายไปไหน
ดูดิว่าเขาขายอะไรมาหั่ง
ไปขอกดซื้อของก่อน
สวัสดีครับ ขอซื้อของหน่อย
ทำไมเขาบอกข้าว
โอ้แพงอ่ะ เพชรนุ่นต้องใช้เพชรนุ่น โอ้แพงจัง ดูดิมีใครเผาอะไรไว้ไหม ไม่มี
ฉันจะไปอุ๊ยฉันเจอคุณบึ้มด้วย คุณโกเลม
คุณเบิ้ม คุณเบิ้มคืออะไร
คุณ คุณโกเลม ฉันมาทำ
หมู่บ้านนี้เขาชอบอ่านหนังสือกันเนาะ
ใช่ เพราะเขาชอบมากันเลย อันนี้อันนี้คือหนู หนูมา หนูมาทำข้าวให้ชาวบ้าน พี่ลิน หนูทำข้าวให้ชาวบ้าน
ไหนวะประตูเข้าบ้านหลังเนี้ย
เฮ้ย หนูตัดไม้ก่อนนะพี่หลิน
โอเค เอ้าชาวบ้าน <laughs> มายืนแอบอะไรตรงนี้เนี่ย เราขอเข้าไปสำรวจหน่อยได้ไหม หรือว่าเธอจะขายของให้เรา
ฉันจะ
ไหนดูดิ ถุงเท้า โอ้โห ต้องเอา
ถุงเท้ามีถุงเท้าด้วยเหรอน้ำรองเท้า
รองเท้าบูทอะ เฮ้ย ชาวบ้านเขายืนทำอะไรตรงเนี้ย มันเป็นเตาผิงเหรอ
เตาผิง
ทุกคนเราไม่รู้จักเลยอะน่าจะ
อยู่ไหนพี่หลินอยู่ไหนจะตามมาหาพี่หลิน
เนี่ย น้องไอมาดูดิ ชาวบ้านเขายืนทำอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย
ไหนแป๊บนึงหนูเอาฟางก่อน
เข้ามาในบ้านเลย
บ้านหลังไหนอะล่ะอ๋อเห็นชื่อแล้ว พอดีเลยหนูวิ่งไม่เร็ว เออ
วิ่งไม่เร็วแต่ตกตึกไปแล้ว ชาวบ้านเธอทำอะไรตรงเนี้ย
อ๋อหนูรู้แล้วว่านั่นคือเตา
อ๋อ เตาเผาเหรอ เธอหนาวเหรอปะ
ฉันไม่หนาวร้อน
เยบุ เธอใส่กางเกงเหมือนเราเลยอะ
ก็มันมีสองอันเนี่ยก็ต้องเหมือนกันนะสิ
<laughs>
อุ๊ย อุ๊ยฉันเจอแมวแมวขาวฉันจะไปเอาฟางเข้า
ฉันรู้สึกว่ามีหีบแค่อันเดียวเองเหรอ อุ้ยหมู่บ้านนี้เขาเลี้ยงวัวไว้อะ ไว้ทำอะไรเหรอเธอ
เอาไว้ฆ่ากินหน่อยค่ะ เอาไว้ฆ่ากิน
เธอได้เตียงหรือยังอะ
ฉันฉันยังไม่ได้เลยฉันเอา
เธอยังไม่ได้เตียงอีกเหรอ
ยังยังไม่ได้
ปิดประตูให้เขาด้วยนะ เดี๋ยวซอมบี้เข้าบ้านเขาอะ
แล้วใครเปิด
ฉันเปิดเองแหละ ฉันขอโทษ อุ้ยมีแมวน่าลุงน่ารักมากเลยอะทุกคน
ฉันมาขโมยข้าวชาวบ้าน เป็นอะไร
เครื่องค้าง หวัดดีชาวบ้าน
<laughs> เครื่องค้างอีกแล้วฉันเนี่ย
เราขออนุญาตขโมยของในบ้านหน่อยนะ โอ้ย อันนี้เข้ามาแล้วไม่มีอะไรนี่หว่า
งั้นหนูสร้างโต๊ะคราฟเลยละกัน
เออ สร้างเลย เดี๋ยวพี่ พี่อะไรหักอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยหนูเจอชุดกลมเพชรพี่หลินพี่หลินเอานี้ไหม
มีกี่อัน เอา เอามาให้หมด เราเป็นแก๊งขโมย
หนูจะเอาโล่ให้พี่หลินน่ะอาฮะของหนูหมดเลยขุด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 
อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้คือห้องทำยาเหรอ
ใช่ห้องทำยาพี่หลิน
เราเอาเครื่องทำยาไปได้ไหม
พี่หลินพี่หลินพี่หลินเอานี่ไปเอาเอาดูดูที่มือหนูดูที่มือหนูสิอยู่ข้างหลังพี่หลินน่ะ
มาดิ แล้วถือมาสองอันเลยไง
ถึงมาสามอันนะดิมีอีกอันนึงด้วยฉันเอามาสามอันค่ะ
เอามาสามอันเลยไง โยนให้หรือยังอ่ะ
โยนให้แล้วฉันฉันคราฟของก่อนนะจ๊ะก็สามารถทำของได้ก่อนทำอะไรอ่ะตะกี้ทำอะไรผิด
ฉันไม่ได้ทำอะไร
นี่ฉันอยากได้ไม้
โอ้ย ฉันได้เกาะกำบังแล้วโอ้จื้อฉันว่าเราไม่รักกันตอนไหน <laughs> ฉันกำลังจะเข้าบ้านในนี้เหรอ
ไป
เมื่อกี้เนี่ยใช่ไหม
เข้าไปบักกี้อ่ะพี่หลินเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปขโมยเตียงก่อนนะส่วนแกรอฉันด้วยนะ
ฉันไม่รอเธอหรอก อันนี้คือห้องทำยาเหรอ
แกต้องรอฉันคือเราจะไปสร้างบ้านที่อื่นกันฉันต้องเอาไปสองเตียง
เธอเอาอะไรไปเยอะแยะเธอ แล้วชาวบ้านเขาจะนอนที่ไหนกันล่ะ
พี่หลิน
หืม
เอาไปโดนภัยได้ยังพี่หลินพี่หลิน
ยังอุปกรณ์ยังไม่ครบเลยเนี่ย มันจะมืดแล้วไม่ใช่เหรอ
เราต้องหาเหล็กอีกอันนึงอ่ะ
ช่วยด้วย จะได้ <laughs> จะขึ้นมาทำอะไรข้างบนนี้
แกขึ้นไปเองนี่
มีชาวบ้านใช้ชาวบ้านไปขุดไม้ให้ได้ไหม
ไม่ได้ต้องขุดเองหนูกำลังวนอยู่หาโกเลมอยู่จะตีโกเลมให้ตาย
อ๋อนี่สิ่งสำคัญเราต้องเอาทอสไปด้วย
ฉันจะเอาโกเลมให้ตายครับเองสิอย่ามาขโมยของเราบ้านได้ได้นะเฮ้ยพี่มันก็จะมืดแล้วฉันต้องรีบหาโกเลมโกเลมจ๋าหายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โอ้ Enderman Enderman อย่ามามองตามมานะ
แล้วเธอขี่อะไรอยู่น่ะ
อะไรฉันยังไม่ได้ขี่อะไรเลย
เฮ้ย มีอีก ทำไมหมู่บ้านเนี้ยโคตรใหญ่
พี่ลินมันมืดแล้วมันมืดแล้ว
ไม่ต้องห่วง ฉันกำลังเก็บทอสอยู่
แกอยู่ไหนวันนี้ฉันอยากได้ท็อตบ้าง
อ้าว ไหนเธอบอกทำไมไม่คราฟเองล่ะ
ให้พี่หลินค่ะหนูจะเอาบ้านหลังนี้มีท็อตแน่นอนไม่เข้าทางประตูไปเออเจ็บโอ้บ้านหลังนี้ท็อตเยอะมากมีท็อตอันเดียวเลย
เราคือแก๊งขโมยแล้วเนี่ย ไม่ใช่แก๊งเอาตัวรอด
มีท็อตอันเดียวเอง
ปุ๊บ เก็บทอสกัน บ้านเนี้ยแหละต้องมี
พี่หลิน
ที่นอนแน่นอน
พี่หลินอืมพี่หลินท็อตพี่หลินได้กี่อันแล้วอ่ะฮะ
สี่
โอ้หนูได้แค่มือสอง
อ๋อ ไม่มีที่นอนเลยทุกคน เราต้องออกไปก่อน แล้วเธอเข้ามาทำอะไรในบ้านเดียวกับฉัน ทำไมไม่แยกย้ายกันหา
มาขุด โคมไฟ
ฉันว่าเราควรนอนกันเถอะ
ก็จะเอา
<gasps> Creeper วิ่งดิวิ่ง
มาบ้านหลังนี้มาบ้านหลังนี้พี่หลินบ้านหลังนี้เห็นชื่อถูกไหม
โอ้ ย
พี่หลินอันนี้คือบ้านของเรานะเราจะอยู่ที่นี่ชั่วชั่วคราวไปก่อนนะ
เห็นแล้ว สุอาวอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กลาง กลางนอนด่วน
ยังไม่นอน
เฮ้ย ยังนอนไม่ได้อ่ะ นอนได้ยัง อ้าว ทำไมน้องไอนอนได้อะ
พี่หลิน
หืม
นี่คือบ้านของเรานะ นี่คือบ้านของเรา อาฮะเตียงหนูมา เตียงหนูมา
มีชาวบ้านเข้ามา
เอาเตียงหนูมา
ก็เธอยืนขวางอ่ะ
พี่หลินนี่คือบ้านเรา ฮะ
ก็ชาวบ้านมาบ้านแล้ว
พี่หลินเอาบ้านนี้ไหมบ้านใหญ่ๆเอาบ้านนี้ไหม พี่หลิน
เรา เราต้องสร้างเองดิ เราจะไปขโมยของเขาได้ไง อุ้ย โดนยิงแล้ว น้องไอ
โอ้ยตัวหาอะไรวะเนี่ย
มันแอบอยู่นั่นนะ
ไหนอะ
อุ้ย อุ้ย เขาเดือดมากอะ ชาวบ้านนี่ก็ยืนขวางจริงๆ
ว่าไง ว่าไง ว้าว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 
เฮ้ย น้อย มีที่ตัดขนแกะด้วยไงนะ
ฮะ ใช่ฉันมี เอาไปอันนึงป่ะล่ะ
เอามาดิ
มีสองอันนะ
เอามาดิแบ่งกัน
เอาไป
เออ ฉันจะได้ไปตัดขนกงขนแกะบ้างอะ
เอาไปตัดขนแกะก่อน
เฮ้ย หัวหน้า หัวหน้าหมู่บ้านมั้งนะ
เอ้ยฉันเจอ creeper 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 ช่วยด้วยหัวใจฉันจะไม่เพิ่มเลย
โอ้ เธอก็วิ่งหนีมาเด้
ฉันจะวิ่งไปหาเธอ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย นี่เน่ เอ้ยระเบิดแล้ว เฮ้ยพี่หลินเจอขนแกะตัดเลย พี่หลินดูพี่หลิน
แล้ว แล้วเราได้อะไร
พี่หลินดูข้างหลัง ดูข้างหลังดูแกะข้างหลังดิสีนี้สีเทาอ่ะ
แน่จริงก็ออกมาดิ เอ้ย แกะโดนตัดขนน่ะ
ใช่หนูตัดขนมันได้สองอัน
เอามาทำอะไรได้ ตัดขนวัวได้ไหม
ตัดขนวัวไม่ได้มันไม่มีขน พี่หลินช่วยอ้าวอ้าวอ้าวหนูไม่มีหัวใจแล้ว
โอ้ ย อะไรมันยิงพี่ เรามีแค่มีดดาบอะ โอ้ย ขนแกะยาวแล้วเนี่ย
อะไร
อืม
พี่ตัดเลยไหม ไม่ตัด พี่หลินดูขนมปังหนูสิ ต้องเยอะแน่นอนเลยอะ
ตัดแล้วเอาไปทำอะไรได้เนี่ยขนแกะ
คาบเตียงมั้ง
ได้อย่างเดียวเราขโมยเตียงชาวบ้านมาแล้วอะ
ก็ได้แค่นั้นนะ พี่หลินอยู่ไหนอ่ะ พี่หลิน
อืม
อยู่ไหนอ่ะอยู่นู่นเหรอ
อืม
กำลังเลี้ยงวัวเหรอ
ฆ่าไก่อยู่
หมูหนูหมู
ไม่อยากใช้มีดดาบเหล็กเลย
หมูจ้าหมูจ้า กินกินขนมปังนี้ไหม
เฮ้ยหมูวิ่งตามหนูอะ
ก็นี่ไงก็ก็หมูมันชอบกินสองอย่าง
อะไรอะ
อันนี้ไง อันนี้กับแครอท กินปะจ๊ะ อยากตีแกมากเลยนะ ขอ
ขนมปังอะเหรอ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่ ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
เดี๋ยวเรามาช่วยกันตีแล้ว
อ่าได้หนังวัวมาแล้ว
โอ้น้องไอใช้ มีดเหล็กเลยอะ เราหาเหล็กยากนะเธอ
เอาขึ้นขนาดนี้ หนังวัว
เดี๋ยวเราจะปล่อยเธอออกมาจากกรงนี้เอง
มันฆ่าแกนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
เย้ฉันปล่อยวัวออกมาได้แล้ว
ปล่อยไปเถอะ แล้วแกก็ฆ่า
น้องไอหลบ อ้าว
เอาไปเอาไปอันหนึ่งปะ
โอ้โหฉันไม่มีอาหารกินเลยเนี่ย
เอาไปอันหนึ่งจี้ เอาไป หนังวัวเอาไป เอาไปเราเหลืออันหนึ่งอ่ะ เนี่ยหนูได้อันหนึ่งเนี่ย หมดพอดีฉันมีขนมปัง
อันนี้คือกล่องอะไร
อะไร กล่องอะไร
เนี่ย
มันไม่ใช่กล่อง โอ้
เอ้า
ย
ฉันกำลังเปิดปิด
ทุบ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 
เธอนี่ขโมยทุกอย่างเลยนะคุณวิลา
พี่เหรียญ สร้างบ้านได้ยังเนี่ย ขโมยบ้านคนอื่นดีกว่า พี่เหรียญ สร้างบ้านกันเราสร้างบ้านที่หมู่บ้านนี่แหละ พี่เหรียญ พี่เหรียญ
อืม
เรางั้นเราสร้างบ้านตรงนี้แล้วกัน
อุ้ยแต่ว่าเราได้สี่อันแล้วว่า
อะไร
ใครมาระเบิดเลยหอระฆังตรงนี้
ฉันเดินมาแล้ว creeper ก็ระเบิด ขอแล้วกัน ฉันขอไม้แล้วกัน พี่หลินสร้างพี่หลินสร้างบ้านตรงนี้กัน
อืม แล้วมาตรงเนี้ยโอ้โหไกลมากเลยนะ
เนี่ย หรือว่าเราจะสร้างบ้านตรงแม่น้ำ สร้างตรงไหนงั้นเราสร้างตรงนี้แล้วกัน พี่หลิน
มันใกล้เกินไปเปล่า
แล้วพี่หลินจะสร้างตรงไหน บอกหนูมา
เนี่ยหัวหน้าหมู่บ้านเขาไว้ทำอะไร
หัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านก็ต้องเป็นโกเลมสิ ก็โกโกเลมอ่ะมันตัวใหญ่กว่า อันนี้ไม่ใช่ชาวบ้าน อันนี้คือชาวบ้าน พี่หลิน โอ้ย พี่หลิน พี่หลิน
อืม
เราสร้างบ้านกันไหมอ่ะ พี่หลิน
เดี๋ยวก่อน ยังไม่มีไม้ ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
หนูมีไม้
เนี่ยก็มีอยู่คนเดียว พี่ยังไม่มีอะไรเลย
หนูมีสามอันน่ะไม้
โอ้ก็มีอยู่แค่สามอันนะนะ
ไปตัดไม้เพิ่มดีกว่า ตัดไม้ที่หมู่บ้าน
เราจะสร้างสร้างบ้านอะไร เราต้องดู reference ด้วย
พี่หลินมีเหรอ อะ พี่หลิน
อืม
พี่หลินมีเหรอ
มีอะไร
มีอันนั้นอะพี่หลินบอก ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้หนูตัดที่หมู่บ้าน
ก็ไปปรุงยา
พี่ทำอะไร เป็นยา ไม่เชื่อเลย
ฉันตามฉันไป ชาวบ้านแตกตื่นกันหมดเพราะฉันฆ่าวัว ของพวกเขา
เขา
เฮ้ยชาวบ้านไม่เห็นจะปลูกผักเลยหมู่บ้านเนี้ย เอ้ย มีแก๊งก่อกวน
หนูเนี่ยหนูหนูวางอันนี้ไงหนูได้มา กิ้งกังกิ้งกงกิ้งกงกิ้งกง กิ้งกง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  วิ่งไปนู่นละชาวบ้าน
เฮ้ย มีชาวบ้านหมวกฟางอยู่บ้านแถวนี้เนาะ
เอ๊ะพูดเลย มาเหมือนกันเลยมอง เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลงไปทำฟาร์มก่อนนะ
นั่นชาวบ้านเข้าไปในบ้านเลยน้องไออะ ไหนดูได้ซื้ออะไรได้มั่ง
ฉันออกมาตัดไม้ค่ะ
เธอไปเคาะกระดิ่งอ่ะ
ไม่ใช่เจ้าลูกแกะ
ชาวบ้านตาเดียวด้วยโจรสลัด อันนี้เป็นเตียงสีขาว
เดี๋ยวมานะกินขนมกัน
โอ้ มีพักกินหนมด้วย
กินขนมก่อนนะนึง ไปซื้อของหน่อย พี่หลินหนูได้เอมเมอรัลแล้วนะ พี่หลินหนูหนูได้เอมเมอรัลอันหนึ่งแล้ว
หืม เอามาทำอะไรแอมมาโน
ซื้อของ
เธอไปได้มาจากตรงไหน
ได้มาจากชาวบ้าน
เฮ้ยฉันได้ปีกอันนี้สามอันแล้วฉันต้องไปตัดไม้เพื่อจะทำลูกดอกแล้วฉันจะ
พี่หลินได้อะไร
แต่ยังไม่มีแมงมุมเลยยังไม่ได้แมงมุมเลย
พี่หลินได้อะไร
ขนไก่
เอาจะทำลูกธนูเหรอ พี่หลิน
อืม
พี่หลินอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ฮะ
อยู่กรุงเทพ ฉันจะทำชุดเกราะ แล้วเราเอาเปลี่ยนสีได้ไหมไม่ได้อีกเพราะว่าชุดเกราะมันมีหนังวัวกับอะไรนะ
แม่ขอดูของพี่หลินหน่อยได้ไหม ว่าพี่หลินอะ
ทำไม
พี่หาชื่อพี่หลินไม่เจอ
พี่จะมืดแล้วจะจะต้องฆ่าวัวตัวนี้ให้ได้ โอเคได้เนื้อสิบชิ้นละป่ะ พี่ยังเห็นชื่อน้องไอเลยเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วย
อะไรยังไม่เห็นชื่อพี่หลินเลย
ฉันตกลงข้างล่างฉันอยู่นี่
ตรงไหนไม่เห็นชื่อพี่หลินเลย
พี่เห็นอยู่ชื่อน้องไอ เข้าห้องนอนเร็ว
เออ มันตกมาข้างล่าง
พี่พี่นอนบ้านชาวบ้านนี่แหละ
บ้านชาวบ้านไหนอะ
นอนละ
ทำไมของหนูไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้นอะไร
ไม่ขึ้นที่พี่หลินนอนอ่ะ
เอ้ย ชาวชาวบ้านมุดเข้ามาใต้นี้เลยใต้ประตูอะ
อ่ะขอดูของพี่หลินหน่อยพี่ลูกเรื่องพี่หลิน